มึงเจาะหูแล้วมึงกลัวเปล่า
ดีๆไอ้ดีๆ กัดผ้าสิกัดผ้า กัดผ้าเยอะๆกูกัดจนมันน้ำลายเปียกเลย ฟันไปไปกระโพด
มา มึงทำใจอีกนานไหมไอ้
เร็วๆไอ้สิบเก้าวิไอ้
ดู
ยังถ้าเจอเครื่องไปนะเมื่อกี้เนอะโอ้โหแป๊บเดียวเอง
ยิงปุ้งแล้วทะลุข้างหลัง
จะเต้นทำไม อะไรกัน
เร็วๆไม่ข้าวโพดเหลือง
ยัง
มุกเห็นไม่ข้าวโพดแล้วมุกอยากกิน
กินไปลงเหลือง
อย่าโดนถ้าโดนแล้วมันจะแผลมันจะไม่ตรง
อาจับมือจับมือจับมือ เจ็บเปล่า เขาอะ
อ่ะ ดู
ดูดิหันหน้ามา มองกล้อง
เป็นอะไรเนี่ย